วันนี้พามาชม ผักสวนครัว ใน ยุคปัจจุบันนี้ ข้าวของแพงนะ การพึ่งตัวเอง ที่ดีที่สุดก็คือการทำเกษตร แบบพอเพียง ที่เห็นเนี่ยก็คือ ผักคอสผักกินใบ ใช้เวลาปลูก ไม่นานเนี่ย เดือนกว่าๆก็ได้ รับประทานเนี่ยเนี่ย แล้วก็ปลอดสารพิษ ใครที่มีพื้นที่น้อยสามารถที่จะปลูกได้ เรียงกันเยอะแยะเลย แล้วก็ สุขภาพก็จะดีด้วย ส่วนด้านบนนี้ก็จะเป็น ผักที่ อาได้ ที่จะเป็นแปลงผักบุ้งในกระมัง อันนี้ก็จะเป็นต้นหอม แม้ทั้งมะนาว ปลูกได้ในเข่งนะ ออกลูกเยอะมะนาวนี่ลองดูนี่นี่นี่ลูกเยอะแยะเลยเห็นไหม บางอย่างก็จะเป็นสมุนไพร ข้างหลังก็จะเป็น ต้นหอมโบราณ ปลูกกินใบ ต้นหอม ต้นหอมแบบนี้ต้อง กินทั้งหัวทั้งต้นเลย ส่วนอันนี้จะเป็นวอเตอร์เกส เป็นผักที่ มีสารป้องกันมะเร็ง อย่างผักคอสนี่เรามีกระมังเก่าๆเนี่ยก็เอามาปลูกได้ แล้วก็งามด้วยไม่ใช้เวลาไม่นานเราก็จะได้ผัก ปลอดสารพิษ เกษตรอินทรีย์ ส่วนในถุงก็สามารถจะปลูกได้เนี่ยคือผักกวางตุ้ง อันนี้เพิ่งจะปลูกได้สัก อาทิตย์กว่าๆนะ เนี่ย ปลูกง่าย มาปลูก ต้นไม้บ้าง แล้วก็นี่ก็เพาะ ผักชี อันนี้ก็จะเป็นรุ่นใหม่คือผักบุ้ง ผักบุ้งแล้วก็ ผักคอสที่อยู่ในกระมัง แล้วก็มีบีทรูท บีทรูทนี่ ผักกินหัว มีประโยชน์มาก ลดเบาหวานความดัน บีทรูทสามารถที่ปลูกในกระถางได้ ส่วน หอมโบราณเนี่ย ที่เห็นเป็นหอมโบราณนะ ปลูกครั้งเดียวเนี่ยก็ตลอดชีพ แล้วก็เวลาเวลากินเนี่ยแล้วก็ลอกใบ ลอกใบของเขาตรงด้านนอกนี้ด้านล่างนี่ออก เนี่ยเนี่ยเห็นไหมเขาจะมีรอย พอลอกแล้วเนี่ยก็จะแตกใหม่ กินไปตลอดเราไม่ต้องไปถอน ถ้าเราจะขยายเนี่ยแล้วก็ตัดแค่นี้แล้วก็ถอนออกมา แล้วก็ตัดรากแล้วก็ไปปัก แยกหัวออกเขาก็จะแตกใหม่ แบบนี้เลย ที่เห็นเนี่ยที่ปลูกหัวเดียวนั้นเนี่ยแต่เขาแตกมาเยอะแยะเลยเนี่ย แตกมาหลายหัวเลย แต่สิ่งสำคัญคือเราต้องต้องคอยลอกใบเขาออกลอกให้ถึงข้างล่างเลยนะ ลอกแบบนี้ ลอกให้ถึงข้างล่างเนี่ยแล้วเขาจะแตกใหม่ถ้าเราไม่ลอกเนี่ยเราไปเด็ดแค่เนี้ย เขาจะไม่แตกนะ เขาเพราะตัวนี้มันจะรัดอยู่ มันจะเล็กลงเรื่อยๆ เราต้องต้องลอกให้สุดแล้วก็ใบเนี่ยกินได้ที่เราลอกใบนี้เอาไปกิน เราไม่ต้องปลูกใหม่บ่อยๆ แบบนี้ก็จะ ประหยัด ทำเกษตรแบบประหยัดอย่างพอเพียง เนี่ยที่เห็นเนี่ยที่แรกเนี่ยมีซื้อมากิโลเดียวเท่านั้นเนี่ยตอนนี้เยอะแยะเลย แม้แต่มะเขือเนี่ยมะเขือ มะเขือยาวนี่ก็ได้ผลเนี่ยนะนี่นี่เป็นรุ่นที่สามแล้วเนี่ยเอาไปกินเนี่ย ปลูกในกระถางเนี่ย สิบห้านิ้ว หรือจะปลูกในถุงก็ได้ แต่ในถุงนี้จะเป็นผักชี นี่ก็เอาไปกิน เกือบจะหมดแล้วเหลือต้นแม่ก็แม่ถอนออกไปเนี่ยจนยาวพืชฟัดเลย มะเขือ ก็มีอยู่ประมาณหกกระถาง กินไปหลายรุ่นแล้ว ส่วนอันนี้ก็จะเป็น ถั่วพูอันนี้เพิ่งเพิ่งจะลงไปได้สัก สิบกว่าวันนะ ถั่วพูนี่ปลูกครั้งหนึ่งเนี่ยเก็บได้ยาวเป็นปี ออกตลอดทั้งปี อันนี้ก็จะเป็น เป็นมะนาว ต้นมะนาวทูนเกล้ามะนาวไร้เมล็ด นี่ปลูกในเข่งนี่ เข่งก็เบอร์ สิบห้านิ้วไม่ไม่ใหญ่ งามมาก ออกเยอะๆเลย หน้าหน้าหน้าแพงๆเนี่ยเราไม่ต้องไปซื้อเลยเนี่ยเราก็ มีมะนาวกิน ในยุคนี้เราต้องพึ่งตัวเอง นะ แล้วก็ ปลอดภัยด้วย ปลอดจากสารพิษสารเคมีต่างๆมีพื้นที่ก็ไม่มากนะปลูกอยู่แค่นี้ ที่เห็นเนี่ย สิ่งสำคัญก็คือดินต้องทำให้ดี ถ้าเราทำดีแล้วเนี่ยปลูกอะไรก็งาม ศึกษาจาก YouTube นี่แหละ แล้วก็ทำร้านขึ้นไปถ้าเราจะปลูก ผักที่มี ที่มีร้าน เลื้อยขึ้นไปแล้วก็ทำเป็นร้านไม้ไผ่ง่ายๆแบบนี้ เขาก็จะเลื้อยขึ้นไป นะอันนี้ก็นำเสนอให้ เป็นแนวทางนะผู้ที่สนใจก็เอาไปปฏิบัติ ก็จะอยู่รอดได้ในยุคนี้สมัยนี้ พึ่งตัวเองดูตัวเอง ธรรมะก็คือการพึ่งตัวเองดูตัวเองตนนี้แลเป็นที่พึ่งแห่งธรรม นะ